ท้องฟ้าที่แสนสดใสกับผืนดินที่งดงาม พร้อมกับนาฬิกาที่วิ่งโคตรไว ไม่รู้จะไวไปไหน ไวชิบหายเลย 1 วิในโลกนี้เท่ากับกี่ วิในโลกจริง <laughs> ก็สวัสดีครับอยู่กับผม BKGCTV นะครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่กับเกมDragon nest นะครับผม ก็เป็นเกมที่ว่าโคตรจะตำนานแห่งความมันเลยครับ ก็ ตรงว่าผมก็เคยเล่นไปแล้วครับ ตอน patch ผมเล่นตั้งแต่ patch 24แล้วแหละแต่ว่า ช่วงตอน patch 50 รหัสผมมันโดน แฮ็ก ผมเลยเลิกเล่นไปช่วงหนึ่งนานๆเลยแหละ จนมาถึงตอนนี้ครับ patch 90 ผมนี่ อึ้งไปเลยครับนึกว่าจะแบบโอ้โห กว่าจะเวล 90 ได้ต้องทำของขนาดไหนวะกว่าจะถึงเนี่ย กว่าจะเวลได้ถึง 50 นี่ก็เมื่อยแล้วนะ แต่ที่ไหนได้ครับ มันเวลง่ายมากครับ ผมเวลแค่ วัน 2 วันครับเผลอๆวันเดียว ถ้ารวมแต่เวลานะ ไม่รวมแบบเวลาที่เล่นวันที่เล่น น่าจะวันเดียว นี่ครับของ พวกนี้ผมเพิ่งไปถอยมาไม่นานนี่เอง แต่ที่หลักคือ ในการลง nest ลงดันเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องทำของครับ คือ พวกของขอบฟ้าขอบทองอะไรน่ะ หากเราลงดันแล้วมันก็จะมี drop มาเองนะครับ drop แล้วก็สามารถ ใช้ได้เลยครับ เนี่ยครับชุดนี้เป็นชุดที่เขาแจกมาในกล่องอันนี้ครับ เดี๋ยวละ เนี่ยแจกมาในกล่องนี้ครับ ไอ้ reward box เนี่ย มันแจกมาช่วงเลเวล 5 มั้งครับ 5 6 ผมก็ไม่แน่ใจว่า เขาแจกเซตนี้มาเพื่อให้เราสามารถ เวลได้คล่องขึ้นเยอะครับ ก็ ถ้ามีใส่เซตเนี้ย มาเวล1ถึง4เวล1ถึง30 32เนี่ย ไม่เป็นต้องใส่ของทาง General ก็ได้เลยครับ แบบใส่แต่ costume ไปบวกยังได้ครับ ก็ คือเขาไม่ได้ให้มาแค่เซตนี้เซตเดียวแล้วก็แบบ 7 วันด้วยนะ ดูครับ นี่ครับ คือแบบกะให้ใส่ทั้งชาติครับ ต้อง <laughs> เยอะมากครับ ต้องเข้าใจครับจริงๆ ก็แบบ ใส่ให้หมดนะมาเนี่ย <laughs> ก็ หลักๆเกมนี้ก็ หลายๆอย่างมันก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วครับ ก็อย่าง nest ที่ ลงง่ายๆเมื่อก่อนตอนนี้ก็แบบยากโคตรอย่างแมนติคอร์เงี้ยอย่าง บิชอปอย่างเงี้ย จากที่ง่ายๆลงกันสบายๆเดี๋ยวนี้แบบ ลงคนเดียวแทบไม่ไหวเลยครับ ต่อให้ของระดับนี้เลือด 700,000 damage 30,000 นี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ คือผมไปลงมาแล้วครับ ก็เข้าใจครับ ก็ เสพบรรยากาศเมืองใหม่เซนต์เฮเว่นที่ไม่ได้เข้ามานานครับ ต้องเข้าใจ ก็ หลักๆดันที่ เขาจะเวลกันก็น่าจะ มีไม่กี่ดันนะ คิดว่า ผมจะอธิบายเลยแล้วกัน แต่ผมจะ ไม่ไปให้ดูนะ ไม่ไปพวกเมืองแรกเมืองอะไรนะ ก็ ไม่เห็นครับ เปิดแมปมาสามารถคลิกเพื่อวาร์ปได้เลยครับ แบบสะดวกสบายม้าหงเหิงอะไรก็ไม่จำเป็นครับ ระบบวาร์ปที่โคตรโกงครับ ต้อง <laughs> ก็ หลายๆคนคงจะรู้กันแล้วแหละครับว่า 1-10 นี่ต้องทำ quest ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ ช่วงเลเวลประมาณ 10-16 นี่ต้องไปลง SC ครับ หรือฮาปี้ ฮาแล้วก็ปี้ไปด้วย <laughs> คนละฮาปี้ ก็แล้วก็ 16-32 นี่ต้องไปลงแมงมุมครับ ดันยอดฮิต ที่ ต้องคนเขาชอบลงกันเพราะว่ามันสั้นแล้วก็ง่ายมากครับ ส่วน ไม่ใช่ดิ 16-24 ไปแมงมุม 24 มา 32 นี้ให้ไป ดันงู ซึ่งน่าจะอยู่ในนี้ เดี๋ยวสิ ดัน 24 ถึง 32 จะอยู่ตรงนี้ ก็มาแล้วครับ ก็ เมื่อกี้จะมีค้างๆหน่อยตอนโหลดแมปเนี่ยก็ต้องเข้าใจครับ นี่ครับ ดันงูจะอยู่ตรงนี้ เนี่ย ดาวสตรีมรุนนี่ครับ ก็ลง master ไปเลยครับ ถ้า คิดว่าไหว แต่ผมก็น่าจะคิดว่าทุกคนน่าจะไหวครับ ว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลย ก็ลงงูไปจนถึง เวล32 ครับ ก็ นั่นแหละครับ ดันงู แล้วทีนี้ พอเลเวล 32 ปุ๊บเนี่ย ให้กลับเมืองเซนต์เฮเว่นไปก่อน ไหนล่ะ ทางกลับอยู่ใส แต่ก็ มีอะไรแนะนำนิดนึงครับ ก็ ถ้าหากเวลถึงนะครับ ก็ให้มาตรงนี้ดูครับ เพื่อหาของนี่ครับ ซีดราก้อนครับ ถ้าเวล 40 ก็มาหาของจากที่นี่ได้ครับ หาของใส่เฉยๆไม่ได้ของนี่ครับ เห็นไหมครับ จากมังกรที่แพท 40 ที่ว่าโหดนักโหดหนา กลายเป็นมังกรกระจอกงอกง่อยที่ตบเล่นยังได้เลยครับ ต้องเข้าใจครับ มันอัปเดตแพทใหม่มาอะไรหลายๆอย่างก็ต้องเปลี่ยนไปครับ กับเซนต์เฮเว่นไปก่อนครับ ว่า ดันโกเลมมันอยู่คนละที่กับ ดันงู ดันโกเลมมันจะอยู่ทางด้าน ซ้ายของแมป น่าจะอยู่ตรงนี้นะ ดันงูจะอยู่ตรงทางด้านซ้ายของแบบตรงนี้ครับผมก็เอ้ยไม่ใช่ดันโกเลม โอ้ ดันโกเลมเข้ามาตรงนี้นะครับ เนี่ย Black Mountain เนี่ย ก็ ดันโกเลมเป็นดันที่เวลง่ายเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะยุ่งยากนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ชอบลงอะไรยาวๆ <laughs> ซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ก็มันเวลไวดีครับเนี่ย Death City X Entrance ลง master ไปเลยครับลง master จนถึงเวล40ไปเลยครับไม่ได้ยากครับก็ ง่ายๆหมูหมูก็จะออกมามากครับ แล้วก็ ไปโลตัสกันถ้าหากเวล40แล้ว โลตัสนี่ใช่เขียวๆป่ะไอ้โลตัสเขียวๆ เขาก็จะบอกว่าคนละโลตัส ผมจะใช้ระบบ warp ให้เป็นประโยชน์ครับ <laughs> warp ได้ warp ดีครับต้องเข้าใจครับ เอา ข้อนี้เนี่ย เมื่อกี้นี่แบบเหมือนมันค้างนะเหมือนจะค้างแต่ก็ไม่ค้าง เซ็งเป็ดเลย เมื่อกี้นี่ผมงงมาก เข้าทางนี้ก็ได้ Riverwood พอเข้ามาตรงนี้ก็จะเจอดันที่ควรเวลแล้วครับ แค่วันเดียวครับเกมนี้ครับแค่วันเดียวก็สามารถเวลตันได้ ก็ดันยอดฮิตของเวล 40-50 นะครับนี่ ดัน RR แล้วตัวนี้มี Green Dragon ด้วยนะครับตรงนี้มี Green Dragon ด้วยนะครับ แต่เวล 50 ก่อนแล้วค่อยมาหาของที่ Green Dragon ได้นี่ครับ RR ลง master ไปเลยครับแค่ skill 3-2 ทีเดียวก็จอดแล้วครับ มีเสริมครับมีเสริมตรงนี้น่าจะมี Desert Dragon หรือเปล่าครับ <laughs> ใช่จริงครับ ตรงนี้ก็อยู่ตรงข้ามกับที่ดัน RR นะครับที่มี Green Dragon ก็จะมี Desert Dragon ด้วยนะครับก็ ไปส่องน้องโลลิของเราได้ <laughs> ก็นะครับจาก RR 40-50 เราก็จะมา นี่ครับ มุทเทน Habitat นี่ครับ ดันด้วงนั่นเองครับ ลง master ไปเลยครับ ผมไม่ใช่พวกลง normal อยู่แล้วครับ แล้วก็ จะแนะนำให้เพื่อนลง master ด้วยครับว่า ไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญเลยเลยครับ อันนี้ก็คือ 50-60 นะครับ ส่วน ไปไหนดี กลับเซนต์เฮเว่นก่อน ว่า ดัน 60-70 มันอยู่คนละที่กัน นี่ครับ มาตรงนี้เลยครับ ทางขวาสุดของ map นะครับ ประตูขวา เมืองของเอลนั่นเองครับ เมืองต้นไม้โลก <laughs> ต้นไม้โลก ก็ สนใจก็มาเดินเล่นแถวนี้ได้ครับ ก็ ดีครับ ดี ตรงนี้ดีมาก นะ มีค้างๆหน่อย นี่ครับ มาทาง พอออกมาจากเข้ามาจากทางเซนต์เฮเว่นเนี่ย ให้ อย่าเพิ่งไปทางซ้ายนะครับ ป้ามันจะยังไม่เปิด มาให้มาทางขวาก่อน ตรงนี้จะมีดัน ที่ชื่อว่า Golden อยู่นะครับ ดัน Golden แนะนำให้เวลถึง 70 60 ถึง 70 แล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องมาลงครับ นี่ครับ Golden มีดาวนี่ครับ ลง master ไปเลยครับ ถึงเวล 70 นะครับ Golden ถึงเวล 60 ถึง 70 แล้วตรงนี้ก็จะมี ที่ขายของเลยครับ ส่วนตรงนี้ จะไปตรงเรือนี่ผมก็ยังไม่ได้ไปสำรวจทุกที่นะ แต่พวกนี้ไม่ต้องมาลงครับ ก็ เรามา สนใจตรงนี้ดีกว่าครับ นี่ครับ Black Dragon ครับ สำหรับเวล 70 ที่ต้องการหาของไปเวลต่อในช่วง 80 ถึง 90 นะครับ ก็ 70 ถึง 75 78 อะไรก็ว่าไปเนี่ย มา ฟาร์มดันนี้เพื่อหาของไปลงได้ครับ แล้วก็ พอเสร็จแล้วนะครับ 60 ถึง 70 ลง Golden เสร็จแล้วก็มาทางนี้นะครับ แต่ว่าทางนี้ผมจะแบ่งออกเป็น2 section นะครับ ก็จะมี2ดันที่แนะนำ นั่นคือ ดัน Hot Wave Hell ครับ อันนี้จะถึงเวล 70 ถึง 75 นะครับ Hot Wave Hell ส่วน 76 ถึง 78 นะฮะ 76 ถึง 80 น่าจะ นี่ครับ ตัวนี้ก็ได้ ไอ้ Walling Wall เนี่ย ถึง 80 หรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้ Hot Pep Hell นี่ 70 ถึง 80ลืม อันนี้ 80 ถึง 90หรือเปล่า ไม่ใช่หรอก <laughs> ก็ ไม่ใช่ อันนี้ 70 70 ถึง 75อันนั้น 7 7 7 7 6 ถึง 80ลืมครับหลงลืม พอเสร็จตรงนั้นแล้วครับ ก็มากลับเมืองเซนต์เฮเวนครับ เพื่อไป ดันที่จะเวล 80 ถึง 90 นะครับผม ต้องขออภัยด้วยครับพอดี หิวข้าวครับคิดอะไรไม่ออก เมื่อท้องหิวแล้วมันจะเนี่ยมาตรงนี้ครับ ช่องกลางระหว่างเราครับตรงนี้เลย ก่อนที่จะเข้าตรงนี้ผมแนะนำให้ รับ quest ประจำวันด้วยนะครับ มันจะมีอยู่ตรงนี้ กับตรงนี้ครับนี่ รับ quest ประจำวันด้วยครับเนี่ย quest เนี่ย รับแล้ว เข้าไปเลยครับ ก็ไปอีก ที่หนึ่งนะครับ เมอร์ซ่า ฮาร์ด เหมือนอะไรอารยธรรมอินเดียอียิปต์เลยนะ ก็ มาตรงนี้เลยครับมันจะมีอยู่2ดันแต่ว่า2ที่ แต่ว่าผมแนะนำให้เวลตรงนี้ครับเนี่ย บูวิน ถึงเลเวล90เลย ว่ามันสั้นแล้วก็ง่ายมาก แต่ว่าถ้าอยากคนที่เบื่อๆลง quest ดันเดียวถึงเลเวล90เลยก็ มาที่ ทำ quest รายวันไปที่นี่บ้าง แล้วก็มาแถวๆนี้บ้างก็ได้ครับเพื่อแบบไม่ให้เบื่อเนี่ย ก็จะมี Westland of Battle อะไรก็ว่าไป มีช้าง มี Broken Golden เนี่ยก็ว่าไป ก็แต่ แล้วแต่เลยครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนครับแต่ก็ ถ้าหากชอบลงดันเดียวจนถึงเวลตันเลยครับก็บูวินครับแนะนำครับ ส่วนของนี่ ยังไม่ต้องทำก็ได้ครับของ ก็ครับ ส่วน ของนี่ยังไม่ต้องทำก็ได้ครับว่า เราใช้ของที่ได้จาก dungeon เวลไปก่อนครับ เวล90เมื่อไหร่ค่อย มาหาของครับก็ เซตของก็มีเยอะแยะครับ
ดูท่าทางจะไม่ค่อยมีเงินเลยนะ
ไม่มีจริงครับ19 บาท โคตรจนเลยครับ พวกของก็มีเยอะแยะครับ พวกของเวล90ก็มีแต่อันดีๆทั้งนั้นเลย เนี่ย มี ฮูด้าชู มีอะไรอีกล่ะ มันก็จะมีไอ พวกRed Dragon Black Dragon ด้วยนะก็ โพเฟสนี่ก็ได้ของม่วง แล้วแต่คุณจะใช้ได้ครับ นี่มี คอนูด้วยครับ คอนูนี่จะดีกว่าโคด้าแต่ว่ามันจะแพงมากๆครับเนี่ย 9,500 เลยครับ แต่แล้วแต่กำลังทรัพย์ครับ ใครอยากใช้ไหนก็ใช้ครับว่า ผมก็เป็นพวกไม่เติมเงินเหมือนกัน ผมก็ ซื้ออะไรได้ผมก็ใช้นั่นแหละครับ ผมไม่เกี่ยงว่าจะไอ้นี่จะ เป็นเซตอะไรครับ ผมก็ใช้ตามที่ผมมีเลยครับ
ไม่รู้ว่าจะเป็นประโยชน์ไหมนะ
แต่ว่าผมลืมแนะนำตรงจุดนี้ไปครับ เนี่ย นี่ครับ Nightmare ครับ ถ้าหาก ชอบนะครับ ก็ไปลงได้ครับ Nightmare เป็น ดันที่ไว้เก็บแต้มครับ เพื่อมาแลกของ Nightmare Shop เนี่ย นี่แต้ม Nightmare ที่จะมาแลกครับ ก็สามารถ แลกพวกอาวุธได้ด้วยครับ นี่ครับ ของ Nightmare มีแต่อาวุธหลักนะครับ กับ อาวุธรองเท่านั้นเอง ไม่มีชุดนะครับ มีแต่อาวุธ ก็มีพวก gauntlet อะไรก็ไม่ <laughs> ซอสอะไรว่านไป Nightmare นะครับ เซต Nightmare หรือจะใส่เซตคูด้าบวก9บวก10อะไรครับเหมือนผมก็กำลังบวก9อยู่ใช่ไหมบวก9บวก10อยู่ ก็ ไม่มีอะไรจะแนะนำนะครับ ก็ สำหรับคนที่ สนใจนะครับ เกม Dragon Nest ก็ ไปหาโหลดมาเล่นกันได้ครับ มาเล่นกันเยอะๆเลยครับ ก็เกมนี้หนุกดีครับ ต้อง เวลง่าย หาตังก็ แล้วแต่วิธีครับ จะว่าง่ายสำหรับคนอื่นว่ายากสำหรับคนอื่นก็ แล้วแต่ครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันง่ายดีนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมา แนะนำดันหน้าเวล แล้วก็ จะว่าไงดี หลักความเป็นจริงที่ว่า1วันก็สามารถเวลตันได้นี่ เป็นความจริงครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ แกแม่งร้องด้วยวะ